<laughs> ขาดนะจ๊ะ FC จ๋า แต่ล้อมันพังหมดแล้ว ขาดนะจ๊ะ FC จ๋า ไม่ใช่ไม่ขาดนะ <laughs> เห็นไหม <laughs> นี่ โอ้ ล้อมันเน่าหมดแล้ว โอ้ หญ้าเต็มเลย <laughs> โอ้ รถตัดหญ้าอาจารย์บิ้ว <laughs> มันแน่นอนจริงๆ เลย เดี๋ยวเผลอเอามือลงไปนี่แย่เลย ไม่ใช่ ล้อมันต้องสูงกว่านี้นะจ๊ะ FC จ๋า นี่มันแค่การทดลอง ล้อมันไม่คงที่ ล้อมันพังหมดแล้ว ล้อมันไม่ดี เห็นไหมจ๊ะ FC จ๋า นี่ โอ้ หาหญ้าตัดหน่อย มันไม่นิ่ง ถ้าพื้นที่มันนิ่งกว่านี้ เห็นไหมจ๊ะ FC จ๋า นี่ มัน เนี่ย มันตัดได้ดีเลย เพียงแต่ว่าเราต้องทำฐานให้มันนิ่งกว่านี้ อันนี้ไปลักจานท่านนายก จานกินข้าวท่านนายกมา มันก็เลยเป็นแบบนี้ไง นะ แต่มันไม่มีเครื่อง มันก็จะเมื่อยๆ มือหน่อย โอ้ เจริญพรญาติโยม เอ้า ล้อพัง <laughs> เฮ้ย โอ้ เฮ้ย รถตัดหญ้าอาจารย์บิ้วมันประมาณนี้ นี่ตัดต่ำเกินไปแล้วเนี่ย โอ้ FC จ๋า แม่ มันแน่นอนจริงเลย ล้อมันควบคุมตำแหน่งไม่ได้ มันเลย เนี่ย มันต่ำสูงไม่เท่าเทียมกันไง มันก็เลยเป็นแบบนี้ โอ้ ล้อมันทำให้ดิ้นได้ แล้วมีดมันเลยไม่คงเส้น ถ้าฐานมันจะดีกว่านี้ปุ๊บ มันจะตัดได้ดีกว่านี้ นะ เห็นไหม มันโยกได้ ถ้าล้อมันให้ตัวได้แบบนิ่งๆ ปุ๊บ มันก็เดินตัดแบบสบายๆ เลย เนี่ย ล้อมันไปไม่ได้ มันช่วยไม่ได้ เห็นไหม เนี่ย ขาดกระจุยกระจายหมด <laughs> เดี๋ยวเผลอเอานิ้วแหย่เข้าไปยุ่งเลย เอ้ย รถตัดหญ้าอาจารย์บิ้ว เดี๋ยวตัดตรงนี้ดูก่อน นะ เห็นไหม FC จ๋า เฮ้ย รุน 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 โอ้ จับจริงๆ เลย